ดีจ้า ลิ้นพามาเบิงค่ะ พอดีลิ้นได้ยินเสียงหมาเห่า เห่าลักษณะนี้ลิ้นคิดว่ามันต้องเจออีหยังจักอย่างแท้ๆแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้คืนนี้ก็อากาศเย็นมากนะคะ ได้ยินเสียงเห่าบ่คะ มันเห่ามาสักพักนึงแล้วลิ้นก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มานะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ มันเห่าอีหยัง มาเห่าคักเห่าแน่แท้เหรอ เหรอ เห่าหยัง โอ้ย เต่า คือพอมันเห่า นี่ เห่าคักเห่าแน่ โอ้ย อย่า ว่าอยู่ เสียงหยุด หวาน หวาน
กัดเลย
เต่ามันมาได้ยังไงวะเนี่ยปุ๊
เต่านี่ล่ะ ไม่เคยปล่อยมันลงสระ
เอา เธอเคยปล่อยมันลงสระเหรอ
ติดบ่วงหนู
เอาเหรอ
เอายังไงครับ
เคยติดบ่วงหนู
เหรอ ตัวนี้เหรอ มันเอา เฮ้ย ฉันไม่กล้าจับเด้
หมูหวานไม่เอา
เธอจับป่ะ คำใสจับไหม คำใส
เอาไปลงสระ
เคยจับป่ะ
บ่เอาตัว
จับเต่าป่ะ โอ้ บ้านเลขที่ 203 เด้อพี่น้อง เอา คือตัวใหญ่แท้ เมื่อก่อนเธอปล่อยตัวใหญ่อย่างนี้ไหม
ตัวเท่านี้แหละ
เหรอ
ติดบ่วงหนู
มึงเนี่ย มีเด็กบ่ เอาพี่น้องมึงนะครับ
มีเลขบ่ เอาเบิ่งดู
มึงเด้อ ตาดีได้ ตาร้ายก็งวดใหม่นะ
อือฮะ แต่ว่าบ้านเลขที่
อู้ แต่ว่าตัวนี้คือจังเลข 6 เด้นี่ แล้วก็เลข 0 อย่าว่าคำใสหมัวเด้อ <laughs> นั่งจวดอยู่
แต่ว่ามันเห่าอีหยัง เอา มันตัวใหญ่อย่างนี้ไหมปุ๊
จริงๆ ตัวนี้แหละ ติดบ่วงเลย
อ๋อ อันนี้มันแตกเหรอ
บ่แม่น มันเป็นลายของมันครับ เฮงๆครับ เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไปไป
อันนี้ใช้มือมั้ง อันนี้
ใช้มือ
ว้า
ครับหัว ครับหลังมั้ง
เบื้องหลังนะครับพี่น้องครับ
เบื้องหลัง เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู
นี่มันไปใส่ มันอยู่เท่านี้ละ
เฮงๆเด้อ เฮงๆเด้อ ปีใหม่ละ
ลงน้ำมันกิน
มันมานำกันครับพี่น้อง
ก็ว่าอยู่ว่ามันเห่าอีหยัง หมาเห่าอีหยัง พากันนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะคุณ เดี๋ยวปุ๊เราจัดสถานที่นะคะ อีหยังมันกัดดิ
ว่าตีน ตีนมัน ตกใจ โอ้
ใส่กับเสี่ยปุ๊เพิ่นจัดสถานที่นะคะ
บืนแล้ว บืนแล้ว บืนแล้ว
นี่แล้วติ แล้วบ่อยากลงน้ำติ มันหนาวติ เฮ็ดจังได๋เหรอ
เดี๋ยวเอาไปปล่อยข้างทาง อู้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตีนยัน ตีนยัน
เออ เดี๋ยว
โอ้ โอ้ ตีนยัน
หัวมันเบิ่งตาเลย
เออ มีแข้ววะเนี่ย เอา คือเป็นลายจังซั่นวะ
เออ ยัน ยัน โอ้ เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงน้ำ บ่เฮ็ดหยังหรอกครับ
ระวังเด้อ
เออ พุ่นน่ะ เบิ่งตีนเพิ่นยันพุ่นน่ะ
เออ ตีน
ตีนยัน เฮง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 
เฒ่าแล้วบ่ฮู้นี่ คือเหี่ยว
ครับ
เ
เหี่ยวแนวนี้ครับ พุ่นน่ะ เฮงเฮงเด้อ พุ่นน่ะพี่น้อง ไปเห็น เคยเห็นเต่าดีด เดีดตีนออกมานะ หดแล้ว
เฮง เอาวางลง บ่ต้องเอาลงน้ำเพื่อเราหนาว
โอ้ย บ่หนาวหรอก มันในห้องน้ำดิ
เจ้
นี่เด้อครับ
ที่ลงน้ำอยู่บ่ มันหนาวเด้
สิยังมัน
โอ้ อยู่ในน้ำนะครับ เนี่ยอยู่ในน้ำ
เหรอ แม่นอยู่ติ
น้ำ
เฮงๆนะครับ โชคดีปีใหม่ครับ
อะไรย่างตัวดาตัวดา
เออ
ไปติล่ะพ่อใหญ่
หมาก็สิเห่าอีกติ
ย่างเข้าเฮือน ย่างเข้าประตูบ่ได้
เฮาน่าสิลองให้เฮา อันลาวย่างเนาะ ลาวสิย่างเข้าเฮือนบ่
นี่นะ ฉันเคยปล่อย
เหรอ อ๋อ เธอเคยปล่อยเหรอ
อยู่ในหน้าย่างมาที่มัน
ไป ขึ้นมา ซุมนี่ก็เห่า ลิ้นก็ว่าอยู่มันเห่าอีหยัง
ตอนแรกนึกว่าเห่างูแหม
บ่แม่นงู พุ้นน่ะ
กำลังจัดสถานที่
กำลังอัน โทรนัดทีมงานอยู่ค่ะ
เวลาเงิน
เตรียมไว้ว่าจะใส่น้ำขอกน้ำแข็งนะ ยังตอกอยู่ใส่นี่ ยังตอก อ๋อ ไปค่ะ สถานที่นะคะ ที่สิต้อนรับทีมงานกกแต้เฮานะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอากองฟางนะคะ มาลง เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วค่ะ จักองศาก็ใส่เมื่อกี้ใส่เบิ่ง 18 บ่
18 ครับ
เออ 18 องศานะคะ เฮ้ย เดี๋ยวลิ้นก็จะขึ้นบ้านแล้วล่ะ บ่ไหว เพราะว่าลิ้นหนาว เดี๋ยวฉันลองเข้าไปนอนในนั้นดูก่อนนะ <laughs> พี่ หนาวแล้วค่ะ หนาว เข้าไปดูซิในนี้เป็นยังไง
เข้าได้สองทาง
เข้าได้สองทางสิ โอ้ เชิญผู้สาวเข้าบ้านนี่สิ ไหนซิปอะ
ไม่มีครับ มันต้องพัน
อ้าว หุ่นข้างล่าง
เปิดที่หน้าจุดครับ
โอ้ นี่เข้าไปนอนแล้วนะจ้า โอ้โห
ข้างในมีที่นอนด้วย อันนี้
เออ
นอนได้เพียบ ยังไงเนี่ย
ซ้ำนี่ติ
ซ้ำไหนสั่น
ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย นอนกันเด้อ
ไปก็นอนเด้อ